สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมที่รับชม รายการข่าว สาระ ธรรมะ ผ่านจานดาวเทียมไทยคมระบบ C band โดยท่านผู้ชมปรับจูนขึ้นความถี่ช่อง 3480 เมกะเฮิรตซ์แนวการรับ H Symbol Rate 30000 สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง PSI ดูได้ที่หมายเลขช่อง 239 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง InfoSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไทยแซทรับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง IdeaSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง Leotech รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 675 7134 086 355 1713
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ทั้งรายการข่าว สาระ ธรรมะ ท่านผู้ชมสามารถร่วมอนุโมทนาและอุปถัมภ์รายการของสถานีได้ตามกำลังศรัทธา โดยโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพ สาขาบางรัก ชื่อบัญชีวัดยานนาวา เลขที่บัญชี 242-033-0850 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรศัพท์ 02-675-7134 ค่ะ ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
สองนะคะก็ยังมีวิทยากรที่จะมาให้ความรู้อีกท่านนะคะก็คือท่านอาจารย์วุฒิชัยอมบำรุงค่ะและพิธีกรร่วมรายการนะคะคุณนักถาระศรีสวัสดิ์หรือว่าคุณยุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะอาจารย์ วันนี้สำหรับพระสูตรวันนี้ค่ะอาจารย์ธรรมะอะไรที่เราได้วันนี้ค่ะอาจารย์สามารถที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์ได้อะค่ะ
ก็
ขอบอกก่อนเลยว่า นะ พระสูตรในวันนี้เนี่ยพอเห็นอาจารย์จับปุ๊บ อาจารย์ก็เห็น ความดีของ พระองค์ท่าน ความดีของพระพุทธองค์ แล้วก็ยังเห็นถึง ความดีของในหลวงด้วย อาจารย์สรุปพระสูตรให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ว่า มีคำถามเกิดขึ้นนะว่า ในบรรดาเจ้าศาสดาครูและลัทธิในศาสนาอื่นๆเนี่ย บางทีเนี่ยลูกศิษย์ของเขาขาดความเคารพนะ
ค่ะ
ที่ท่านสกุลุทายินะคะถามใช่ไหมคะว่า
ใช่
ทำไมถึงได้แบบว่าพอช่วงหลังๆแล้วถึงได้ขาดความเคารพต่อครูบาอาจารย์ทั้ง6
อืม ค่ะ
ก็
ในสมัยพุทธกาล
พูดง่ายๆว่า เหตุผลข้อหนึ่งก็คือ ครูคนไหน ที่ ทำตัวให้ขาดความเคารพก็จะไม่ได้รับความเคารพ
อืมค่ะ
ค่ะ
ผู้นำคนไหนทำตัวไม่น่าเคารพผู้ใหญ่ท่านใดมีพฤติกรรมที่ไม่น่าเคารพก็จะ
อืม
ขาดการเคารพจากผู้คนถึงเคารพก็เคารพไม่นานถึงรักก็รักไม่นาน
อืม
จริงไหมล่ะ
จริงค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เมื่อเขาขาดความเคารพขาดความรักแล้วเขาก็ไม่ให้เกียรติไง
ค่ะ
เขาก็เริ่มถกเถียงไง
อืมค่ะ
ลูกคนไหนเริ่มเถียงพ่อกับแม่ก็ให้เข้าใจว่า ในวินาทีที่เถียงน่ะ ไม่ได้รัก
อืมค่ะ
ค่ะ
ถ้ารัก ไม่เถียง
ไม่เถียง
นี่เถียงกับการอธิบายความจริงเนี่ย
ค่ะ
คนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เถียงนี่หมายเอาพฤติกรรมที่ตอบโต้แล้วมีโทสะด้วย
อืมค่ะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าแม่ จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ
พยายามอธิบายด้วยความรักอย่างนี้ค่ะ
คือคนละเรื่องกัน
ค่ะ
แต่ผู้คนมักจะอธิบายด้วยความโกรธละ
ค่ะ
ใช่
มันก็ใช้ไม่ให้เป็นกุศลไม่ค่อยเป็นแต่ก็ชี้ไว้ว่ามันอาจเป็นไปได้เหมือนกัน
<chuckles> มีโทษ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าไม่ได้ให้ความเคารพ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเขาไม่ให้ความเคารพนั่นก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความรักด้วยนะ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นในที่นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสถามอุทายีนะ
ค่ะ
ว่า แล้วท่านคิดว่าท่านมีศรัทธาในเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ท่านเห็นความดีอะไรในตัวเรา
อืมค่ะ
ค่ะอาจารย์
ก็เป็นที่มาของคุณธรรม5ประการที่ท่านอุทายีนี่เห็นจากพระพุทธองค์ว่าพระองค์มีคุณธรรมอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ไหนลองย้อนนิดนึงสิมีอะไรบ้างนะ
ก็ 5ข้อก็เป็น เสวยน้อยค่ะ
เสวยน้อย
ค่ะ
ยาสีฟันก็ใช้น้อยอย่างประหยัด
อืมเหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
จำได้ไหม
จำ
ค่ะ
สันโดษ
สันโดษค่ะสันโดษด้วยจีวร
สันโดษ
สันโดษด้วยจีวร
ค่ะ
ค่ะ
ใช้สอยอย่างประหยัดนะ
ค่ะ
3อะไรอีก
สันโดษบิณฑบาตด้วยบิณฑบาตค่ะอาจารย์
สันโดษได้บิณฑบาต
ทานก็น้อยเพียงพอแต่พอยังชีวิตอยู่ได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็สันโดษด้วยเสนาสนะค่ะ
สันโดษด้วยเสนาสนะก็คือที่อยู่อาศัย
ก็มักน้อยนะคะอยู่ยังไงก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
แล้วก็เป็นผู้ที่สงัดค่ะ
สงัด
ในที่นี้คือสงบใช่ไหมคะ
สงบ
มีความ
ค่ะ
นะท่านอุทายีก็บอกว่าความดีที่เขาเห็นน่ะเห็นพระผู้มีพระเจ้าคือพระผู้มีพระเจ้ามีพฤติกรรมที่ทรงพอเพียงสันโดษ
ค่ะ
ใช้ชีวิตไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้า นะ ใช้เท่าที่ควรใช้ทานเท่าที่ควรทานอยู่เท่าที่ควรอยู่
อืม
นี่ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงเหรอ เห็นแล้วก็นึกถึงนะ
ค่ะ
ค่ะ
พระราชวังยังชื่อสวนเลยอะ ใช่ไหม สวนจิรดาใช่ไหม โอ้เศรษฐีมากมายเขาอยู่กันบนปราสาทพันล้านหมื่นล้านใช่ไหม นี่อยู่กลางทุ่งนาใช่ไหม ก็มีเหตุผลให้ผู้คนรักนี่ในเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ
ท่านอุทายีก็บอกว่ามีความศรัทธาในพระพุทธองค์เนี่ยก็เพราะคุณธรรม5ประการเนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่พระองค์แสดงออกมาให้ท่านอุทายีเห็นอย่างนี้นะคะอาจารย์
ก็คือเมื่อเป็นที่น่าเคารพก็ได้รับความเคารพจากผู้คน
อืมค่ะ
นะการกระทำเนี่ยสำคัญกว่าคำพูด
ค่ะ
แล้วทีนี้พระองค์ก็ยังบอกอีกว่า จริงๆแล้วเนี่ย พระองค์มีดีมากกว่านั้นอีกนะ
อืมค่ะ
ค่ะอาจารย์
พระองค์ก็บอกให้ฟังว่าผู้คนบางคนเนี่ยก็รักและศรัทธาพระองค์ด้วยเหตุผล5ประการดังที่กล่าวมา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ศรัทธาพระองค์ด้วยคุณธรรม5ข้อนั้นก็จักศรัทธาด้วยคุณธรรมอีก5ข้อที่พระองค์พูดถึงมีอะไรบ้างนะนิชา
อืม
ค่ะก็จะเป็นผู้ที่มีอธิศีลค่ะอาจารย์
มีอธิศีลก็คือมีศีลคำว่าอธิคือครอบคลุมทั้งหมดทุกพฤติกรรมทางกายวาจาใจไม่ใช่เพียงแค่ formation ของศีล5ศีล8ศีล10ศีล227แต่คือเจตนาและหัวใจที่ไม่คิดร้ายไม่เบียดเบียนใครทั้งหมดเลย
อืม ก็เป็นอยู่จัดอยู่ในอธิศีลครอบคลุมใช่ไหมคะอาจารย์
ครอบ ใช่ครอบ ครอบคลุมหมดเลยอธิศีล
อืมค่ะ
มีอะไรอีก
ค่ะข้อที่สองก็คือทรงเป็นผู้มีญาณทัศนะค่ะอาจารย์
มีญาณทัศนะก็คือว่า เขารักพระองค์ศรัทธาพระองค์เนี่ยก็เพราะว่าพระองค์เนี่ยมองเห็นความจริง
มองเห็นความจริง
ผู้คนบนโลกนี้อยู่บนความหลอกลวง
ค่ะ ค่ะ
อยู่กับสิ่งหลอกลวงแล้วก็ถูกหลอกลวง
อืม ค่ะ
สร้างสิ่งหลอกลวงมาให้หลอกลวงตนเอง
อืมค่ะ
ค่ะ
จึงไม่ได้อยู่กับความจริงพระองค์ทรงมองเห็นความจริงบุคคลผู้เห็นความจริงย่อมไม่ยึดติดเป็นทาสสิ่งที่หลอกลวง
อืมค่ะ
ลาภยศสุขสรรเสริญหลอกลวง
ค่ะ
นะพระองค์มองเห็นความจริงตามความเป็นจริงนั่นญาณทัศนะของพระองค์มีศักยภาพที่จะเห็นความจริงอะไรอีก
ค่ะแล้วก็ทรงมีอธิปัญญาค่ะอาจารย์
ทรงมีอธิปัญญาก็หมายถึงนอกจากมองเห็นความจริงเหล่านั้นตามความเป็นจริงแล้วยังเข้าใจ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ในทุกๆความจริงนั้นๆนะว่าความเป็นจริงมันคืออะไร
ค่ะ
อะไรเป็นสิ่งที่เป็นสมมุติอะไรเป็นสิ่งที่เป็นปรมัตถ์
อืม
อะไรคือความจริงแท้อะไรคือภาพมายา ความจริงของขันธ์ห้าความจริงของรูปนามความจริงของธรรมชาติทั้งหมดในโลกใบนี้ทรงมีอธิปัญญาคือทรงเข้าใจ
อืม
นั่น
ค่ะ
อะไรอีก
ค่ะแล้วก็ทรงสามารถตรัสตอบปัญหาเรื่องของอริยสัจสี่ได้ค่ะ
ก็
อืม
นอกจากเห็นความจริงและเข้าใจในความจริงเหล่านั้นแล้วเนี่ยพระองค์ยังรู้ว่าทุกข์เกิดขึ้นได้อย่างไรและมันจะดับไปตรงไหน
อืมค่ะ
ความจริงที่ประเสริฐที่สุดเนี่ย ความจริงที่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์น่ะ ทรงสามารถตอบได้ทันทีเลย
อืม
ใครถามว่าทำอย่างไรเขาจะทุกข์พระองค์รู้ว่าทุกข์ของเขานั้นทุกข์ได้อย่างไร เมื่อพระองค์รู้ที่มาพระองค์ตอบได้ว่าแล้วจะดับทุกข์อย่างไรต้องดับทุกข์อย่างไรถึงจะดับได้นั่นน่ะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคละ
อืมค่ะ
อะไรอีก
ค่ะแล้วก็ทรงสามารถตรัสตอบข้อปฏิบัติที่ทำให้บรรลุที่สุดแห่งอภิญญาและอภิญญาบารมีค่ะอาจารย์ คือ
ก็ทรงบอก how to ได้
ค่ะ
วิธีการทั้งหมด ว่าจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะ
อืม
โพธิปักขิยธรรมก็ตามรูปฌานอรูปฌานทั้งกลไกที่จะก่อให้เกิดปัญญาแล้วก็ญาณทัศนะและกลไกที่จะก่อให้เกิดความสงบคือสมาธิทุกวิธีการนะพระองค์รู้
ค่ะ ค่ะอาจารย์
หนทางนั้นพระองค์รู้ นะผู้คนที่ปฏิบัติตามและเข้าใจตามความเป็นจริงที่พระองค์ได้แสดงเห็นจึงมีความรักและความศรัทธาแล้วรักจริงๆไม่ใช่รักแต่ปาก
ค่ะ
เนาะลองนึกดูสิ เคยฝันเคยคิด อยากจะได้ฟังธรรมพระพุทธองค์เฉพาะพระพักตร์ไหม
เคยค่ะอาจารย์
อยากค่ะอาจารย์
ถ้าไปนั่งเฉพาะพระพักตร์แล้วกล้านั่งหลับไหม
อืมค่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ ก็เพราะรักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เคารพใช่ไหม จึงเคารพไง ใครไม่เคารพใครไม่รัก เขาก็ไม่ให้เกียรติไง
ค่ะ
เมื่อเขาไม่เคารพเขาไม่รักนั่นหมายความว่าเขามองไม่เห็นความดีอันคู่ควรที่จะให้ความรักไง
อืม
ศรัทธาเขาอ่อนด้อยไง พวกเราเป็น นะ เป็นนกกระจิบนกกระจาบหลังพระเชตวันน่ะนะ
อืม
เลยไม่มีสิทธิ์เข้าไปนั่งฟังไง นั่งจิ๊บจิ๊บกันอยู่หลังเชตวันน่ะเขานั่งฟังธรรมกันเราเข้าไปก็ไม่เคารพ เดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยกันมันไม่มีบุญเข้าไปนั่งฟังเนี่ยเลยหลุดรอดมา 2,000 กว่าปีเนี่ยมันเป็นไปได้
อืมค่ะ
ค่ะ
นะ
<chuckles>
ก็เพราะยังศรัทธายังไม่ถึง
ค่ะ
บุญน่ะยังไม่ถึงนั่นก็หมายถึงว่าตัวเองน่ะทำให้ไม่ถึงด้วย
บุญยังไม่ถึงนะคะ อาค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปโทษอย่างอื่นไม่ได้เราก็โทษตัวเองเราก็ส่วนหนึ่งของเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน ตั้งแต่ชาติที่แล้วยันชาตินี้เนี่ยนะ ถ้าเรายังขาดเคารพในพระองค์ก็ยังขาดเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
นะมี พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ มีคนถามอาจารย์นะ
ว่าอย่างไรคะอาจารย์
<laughs> ว่า เคยเห็นคนไปเข้าเฝ้าในหลวงแล้วนั่งหลับ
อืม
อาจารย์ก็บอกว่า หนึ่ง เขาคงเหนื่อยอ่ะ
ค่ะ
สอง เขาไม่ได้รักอ่ะ <laughs> จริงไหมล่ะ
อืมค่ะ
ถ้าเขารักเขาไม่กล้าทำอ่ะ
<chuckles> เขาจะไม่ละสายตานะคะอาจารย์
เป็นเราล่ะ
<chuckles>
นึกถึงตัวเองสิ
ค่ะ
ในชีวิตมีโอกาสเข้าเฝ้าสักกี่ครั้งอ่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้ารักอ่ะ ก็จะมองคนที่รักอย่าง มีคุณค่าแบบทุกวินาทีที่ได้นั่งมองเนี่ยเป็นวินาทีที่มีค่าเหลือเกินนะ
อืม
เพราะรู้ว่า ในวันเวลาที่ ถ้าคนที่เรารักนี่เขาจากไปแล้วมันจะไม่มีวินาทีที่ได้สบตากันอีกแล้วนะ ไม่มีอะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อะไรที่มัน ผ่านไปแล้วเนี่ยมันย้อนกลับไปไม่ได้
ไม่ได้ ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ใครที่มีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9เป็นบุญเหลือเกิน
อืม
เพราะ มันไม่มีโอกาสอย่างนั้นอีกแล้ว นะเมื่อวานอาจารย์ไปทำกิจกรรมเพื่อพ่อของแผ่นดินคือเครือข่ายรักในหลวง พาผู้คนบอกรักในหลวงแล้วก็ นะถวายพระราชกุศลทำบุญถวาย ได้มีบรรยากาศที่ผู้คนได้มาเป็นตัวแทนบอกรัก
ค่ะ
นะมี ท่านหนึ่งจากอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี บอกว่า ทุกครั้งที่ทราบว่าขบวนเสด็จจะผ่านอำเภอท่ายางเพื่อเข้าไปพระราชวังไกลกังวล
อืม
หนูยืนหน้าบ้านตลอดเลย
ค่ะ
โอ้โหความโชคดีของคนจังหวัดเพชรบุรีเนาะแหมน่าอิจฉาเนาะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้เห็นแล้วก็พระองค์ก็จะโบกพระหัตถ์
ค่ะ
ทุกครั้งพอเขารู้ว่าเพราะว่าเสด็จไปโดย รถยนต์นะ
ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินไปลงที่วังไกลกังวลนั่งรถไปชาวบ้านคนเพชรบุรีนี่นะคนประจวบก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้ามาตลอดเวลา
ค่ะ
หลายสิบปีแต่ว่ามันไม่มีอีกแล้วช่วงเวลาที่ได้ยืนอดทนรอเนาะ
ค่ะ
โอ้มันไม่มีอีกแล้ว นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรัก ทำให้ผู้คนเนี่ยให้ความเคารพ
ค่ะ
แล้วก็ความดีนั่นเองที่ทำให้ผู้คนรัก อาจารย์สรุปพระสูตรนี้ว่าพระสูตรนี้คือเหตุผลที่ทำให้คนรักพระพุทธองค์และศรัทธาพุทธองค์ บ่งบอกว่าคนที่รักและศรัทธาในพระพุทธองค์นั้นเขาให้ความเคารพยำเกรงอย่างไร นั่งฟังธรรมในพระเชตวันหรือในที่ไหนๆเนี่ยท่านว่าเสียงกระแอมเสียงหนึ่งเสียงไอเสียงหนึ่งก็ไม่มี มือก็ไม่กล้าขยับสายตาก็ไม่กล้าเปลี่ยนทิศทางไม่ใช่เพราะเกรงกลัว แต่เพราะรัก และมองเห็นทุกๆวินาทีที่ได้ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นว่ามีค่าเหลือเกิน
ค่ะ
นั่นคือศรัทธา หัวใจที่พร้อมจะน้อมตอบรับนั่นโอ้โห ก็ทำให้ได้สามารถเข้าถึงธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นบุญของพวกเขา และ ต่อไปรายการพุทธปทีปเราจะพูดธรรมะของพระเจ้าอย่างนี้ ว่า วันนี้เรา ได้เห็นเหตุผล ที่ทำให้ผู้คนได้รักในพระองค์ศรัทธาในพระองค์ในพระสูตรนี้
ค่ะ
ก็เชื่อมโยงกับ ในหลวงของเรา
ค่ะ
พระพุทธองค์นี้ทรงตรัสถามอุทายีว่าท่านเห็นอะไรในเราท่านถึงรักและศรัทธา แล้วพวกเราเห็นอะไรในหลวงถึงรักและศรัทธา อ่ะ พิธีกรสองท่าน
ค่ะ
ทำไมรักในหลวง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ท่านเป็น แบบอย่างของความดีก็คงไม่มี ใครอีกแล้วที่จะ อุทิศตนเสียสละทำความดีแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมขนาดนี้ ถือว่าพระองค์เป็นแบบอย่างในการทำความดีเป็นพ่อหลวง เป็นคนที่อุทิศกายใจเพื่อ ประเทศเรา ทำประโยชน์ เพื่อส่วนรวมเพื่อสาธารณะโดยที่ไม่เหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้น ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รักก็ รักในความดีของพระองค์แล้วก็ เห็นพระองค์เป็นไอดอลเป็นแบบอย่างในการทำความดีจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะเสียสละตัวเองทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมขนาดนี้ โดยไม่คิดถึงว่า บางทีเราเหนื่อยเราท้ออย่างเงี้ยค่ะแล้ว แต่พระองค์ไม่เหนื่อยไม่ท้อใจแล้วก็ ทำเพื่อประเทศชาติถึงจะมีคนว่ายังไงก็ไม่ทรงไม่ย่อท้อที่จะแบบ มุ่งมั่นที่จะทำความดีก็ ยึดพระองค์เป็นแบบอย่างนะคะแล้วก็รัก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะในหลวงของเราค่ะอาจารย์
นานิชา
ค่ะที่หนูรักพระองค์เพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่เสียสละค่ะอาจารย์ สละ ความสุขส่วนตัวของพระองค์เพื่อประเทศชาติแล้วก็เพื่อ ประเทศไทยค่ะประชาชนทุกคนนะคะอาจารย์ทุกโครงการที่พระองค์ทำเนี่ย เป็น รากฐานเป็นพื้นฐานเพื่อที่จะให้ประเทศชาติพัฒนาได้ค่ะอาจารย์
อาจารย์เสริมว่า รายการพุทธปทีปเนี่ย คำว่าพุทธปทีปคือประทีปแห่งพุทธะ เรายกย่อง พระพุทธองค์เป็นดุจดวงประทีปเพราะว่าดวงประทีปให้แสงสว่าง
ค่ะ
แสงสว่างมีความหมายมากท่ามกลางความมืดมิด แสงสว่างคือสิ่งที่ส่องให้เห็นทาง นะเปรียบเทียบเอาความดีของผู้คนที่เป็นคนที่อยู่ข้างหน้า ความดีของเขาที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นแบบอย่างให้กับคนที่เดินข้างหลัง
ค่ะ
เป็นแนวทาง พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงเสียสละก่อนกระทำในสิ่งที่บุคคลอื่นกระทำได้โดยยาก
ค่ะ
ยอมสละความสุขส่วนพระองค์
ค่ะ
เพื่อเข้าถึงความจริงคือพระโพธิญาณ หนทางแห่งการดับทุกข์ยอมทุกข์ก่อน เข้มแข็งก่อนผู้อื่นท่ามกลางความอ่อนแอของผู้คน รู้ความจริงก่อนท่ามกลางผู้ที่ลุ่มหลง เราจึงยกย่อง ก่อนที่ใครบางคนจักได้มาเป็นพระพุทธเจ้า ย่อมผ่านวิถีทางแห่งพระโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นเมื่อเรายกย่องพระพุทธองค์ เราก็ยกย่องพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ ที่เป็นแบบอย่างเป็นผู้นำจิตวิญญาณพาคนไปบนหนทางที่ถูกต้อง
อืม
นั่น จึงเป็นเหตุผลที่รายการพุทธปทีปของเรา จักยกย่องในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะ
อืม
นั่นเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง ไม่ใช่อยู่ดีๆก็หยิบยกเข้ามาหากัน ทำไมถึงกล้าพูดว่าเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์หนึ่ง มนุษย์ธรรมดาที่ไม่มีหัวใจพระโพธิสัตว์ใครจักเสียสละเพื่อผู้อื่นได้ขนาดนั้น มนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้บำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์จะมีคนรักมากมายขนาดนี้ได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นพระเตมีพระเวสสันดรพระมหาชนก นั่นก็เป็นแล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ ยอมเสียสละความสุขของตนเองเพื่อปลดทุกข์ของผู้คน นั่นก็ต่างเป็นผู้ที่เดินบนหนทางแห่งวิถีพระโพธิสัตว์ แล้วพระมหากษัตริย์บนแผ่นดินสยามสืบทอดประเพณีราชประเพณีอันนี้พุทธประเพณีอันนี้ ตั้งแต่สมัยพญาเจ้าพญาลิไทยนู่นเลย เรามีพระมหากษัตริย์มากมายที่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ รัชกาลที่สองในราชวงศ์จักรีนี่ก็ประกาศชัด ว่าอธิษฐานเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วการเป็นพระโพธิสัตว์นั้น ไม่สำคัญเพียงเพราะได้พูดว่าข้าพเจ้าปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ แต่สำคัญที่สิ่งที่ทำนั่นเป็นวิถีแห่งพระโพธิสัตว์ มีคำพูด ที่ยกย่องพระโพธิสัตว์เช่น เราไม่ลงนรกใครจะลง อาชีพของพระโพธิสัตว์เช่น คนที่เป็นทหารปกป้องผืนแผ่นดิน
อืม
ยอมตายเพื่อผู้คน ยอมถืออาวุธปืนขึ้นมายิงศัตรูเพื่อปกป้องคนที่รัก แม้จะรู้ว่านั่นเสี่ยงมากที่จะเป็นปาณาติบาต
อืม
แล้วต้องลงนรกแต่ ถ้าไม่มีใครกล้าลงข้าพเจ้าลง
อืม
เพื่อ ไม่ให้เขาได้ฆ่าคนไปมากกว่านี้ เพราะบาปจะตกกับเขา ไม่ได้ฆ่าเขาด้วยใจเกลียดชัง
อืม ค่ะ
ฆ่าทั้งปกป้องคนที่ตนเองรักว่าจะไม่ถูกเขาคนนั้นฆ่า
อืม
ฆ่าเขาทั้งด้วยความคิดว่าเขาจะไม่ฆ่าใครอีก ข้าพเจ้าไม่หนีบาปที่ข้าพเจ้าทำ
อืม
ข้าพเจ้ายอม ยิ่งใหญ่ไหม หัวใจพระโพธิสัตว์น่ะ ข้าพเจ้าจะเข้านิพพานเป็นคนสุดท้าย ยิ่งใหญ่ไหม เห็นข้าพเจ้าเป็นสะพานเถิด หากจะต้องเหยียบข้าพเจ้าแทนถนนก็เหยียบเถิด หัวใจพระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดมาเพื่อเสียสละ เกิดมาเพื่อทำประโยชน์มีคนบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเลยทุกข์นะลำบากนะ
อืม
โอ้มันไม่มีคำนั้นสะกดอยู่ในหัวใจของพระโพธิสัตว์เลยเพราะเมื่อตัดสินใจทำอะไรที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ก็ต้องกระทำเท่านั้น เหตุผลคือความยากลำบากนั้นมันไม่ได้ใช่ประเด็นหากบุคคลจักทำประโยชน์สิ่งใดแล้วหวาดกลัวความยากลำบากนั่นก็ไม่ได้มีหัวใจที่เสียสละจริงๆแค่อยากทำอะไรที่มันสบายๆถ้าอยาก
อืม
สบายๆไม่ต้องทำอะไร นั่งอยู่เฉยๆแต่สุดท้ายก็ได้เข้าใจอีกว่าแม้กระทั่งนั่งอยู่เฉยๆก็ทำไม่ได้ก็ไม่ง่ายถ้าต้องเฉยตลอดก็ทำไม่ได้
ก็ อ่าค่ะ
จริงๆแล้วกลายเป็นว่ามีความอดทนน้อย
อืม
พระโพธิสัตว์ไม่มีเรื่องราวแบบนี้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่พวกอาจารย์ตั้งใจว่า รายการพุทธปทีปเราเนี่ยเราก็จะมีวิธีคิดแบบนี้ นะ เราจะนำเอาธรรมะที่มีในพระบรมราโชวาท
ค่ะ
ทุกอย่างที่รัชกาลที่9ทรงมี มาผูกเชื่อมโยงกับธรรมะของพระพุทธองค์ในเบรกที่2นี้
ค่ะ
อืมค่ะ
นะเราจะยังไม่ทิ้ง concept ที่เราได้ตั้งไว้
อืม
แต่ ถ้าเราทำได้ ในทุกๆพื้นที่ที่เราได้ทำอะไร เราจะมีพื้นที่ให้รัชกาลที่9เสมอ
อืมค่ะ
ในชีวิตนี้ นะ นึกถึง สมเด็จพระบรมรัชกาลที่10ของเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะ ท่านตั้งเก้าอี้2ตัวให้ทั้งสองพระองค์ท่านแม้ไม่ได้นั่งอยู่ด้วย
ค่ะ
ท่านตรัสบอกว่าอย่าทำเหมือนกับว่ามันผ่านไปเร็วนักอย่าทำเหมือนกับว่าไม่เหลืออะไรแล้ว พวกเรา อย่าได้ลืมเลือนความรัก ง่ายไปนัก เราไม่ลืมเลือนความรัก มันเป็นความงดงามทุกๆเรื่องที่เราได้นึกถึงรัชกาลที่9ของพวกเรานะมันงดงามมีแต่ความดีงาม
อืม
ทำให้พวกเรานั้นมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจที่ จะปกปักผืนแผ่นดินนี้ สืบต่อพระราชปณิธานของพระองค์ เดินตามรอยเท้าของพ่อ สานต่อความฝันของพระองค์ท่าน
อืม
อย่างดีที่สุดจนกว่าชีวิตเรานั้นจะหาไม่ นะ สมควรแก่เบรกนี้
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เราได้สนทนาธรรมกันในวันนี้นะคะค่ะสำหรับในเบรกนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วค่ะขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเบรกที่3ค่ะ
องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ทำใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมที่รับชม รายการข่าว สาระ ธรรมะ ผ่านจานดาวเทียมไทยคมระบบ C band โดยท่านผู้ชมปรับจูนขึ้นความถี่ช่อง 3480 เมกะเฮิรตซ์แนวการรับ H Symbol Rate 30000 สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง PSI ดูได้ที่หมายเลขช่อง 239 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง InfoSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไทยแซทรับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไอเดียแซทรับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง Leotech รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 675 7134 086 355 1713
สวัสดีค่ะ ขณะนี้